Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi.
มันคือ แปดใหญ่เอ้าไม่ใช่ แปดใหญ่นี่ อืมนี่งานคัดเลือกอย่างดี ดีมั้ง ไม่ใช่ดีมออืมงงมุกไปดิ ดีมอมากไงกูก็ไม่รู้ ไปเซโบแปดเว้ย เซโบแปดมีเยอะกว่าเซโบเจ็ดนะ แต่เซโบเจ็ดอันนั้นอะ มันการ์ดเอื้อ มันการ์ดเอื้อเยอะอะ กูไม่มีการ์ดตัวที่มีพลังต่อต่อสู้เจ็ดอะกูมีน้อยอะกูไม่ได้มีเยอะอะ โอเค step เดิม step นี้ใช้ดี ใช้ดีมากมาย ใช้ดียันอือหือ ใช้ดียันยันรุ่นลูกเลยอือหือ เขาอาจจะใช้ไม่ได้แต่เขานี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะคอสโม ได้ อู้ โอ้ โหไม่ทิ้งมา มันต้องเซเลโบอ่ะกูกูถ้าไม่ได้เซเลโบจบเลยเหเลย อืม มันต้องลงสการ์ดอ่ะ หวังได้เฮลข่าวเลย เพราะไม่งั้นเราไม่มี turn เราไม่มีอะไรเล่น ยอมเสี่ยงไหมไม่ใช่ไม่เอาอ่ะยังไงก็ดีอยู่ดี จะเสี่ยงทำไมวะ เผื่อได้เจนเหรอ โอ้โห เผื่อได้เจนเอางั้นเลย โอ้ยสุดยอดไปไหนวะเนี่ย โห ไม่มี อืม อืมทิ้งโบไป เนี่ยโบศูนย์ โบศูนย์อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ใช่เล่นๆนะคนนี้ อุ้ยไม่ใช่เล่นๆนะ มามาไม่ใช่เล่นๆนะเหลือเหลือเหลือ เหลือเจนไม่ก็แบล็คแพนเตอร์ก็ได้เหลือเจนไม่ก็แบล็คแพนเตอร์ได้ เออเหลือเจนเหลือเจน เออแบล็คแพนเตอร์แหละ เนี่ยเขา move ได้ระวังนี้ แต่กูมีเฮลแต่กูมี Shadowking อะตัวแบกเลยตัวโคตรแบกอะ ตัวไม่โคตรเก่งอะ แต่เผื่อได้เฮล่าไง ได้เฮล่าปุ๊บจบเลย หัวคอร์ดอฟเวอร์ เออชิบหายแล้วโอดิน เมื่อโอดินมันเล่นกับแบล็คแพนเตอร์ได้ที่ไหนล่ะ เออกูควรใส่เอาตอนมากกว่า ชิบหายแล้ว โอ้โห ชิบหายละโอ้ตัวยี่สิบพื้นที่โอ้ชิบหายละ โอ้ยชิบหายละชิบหายละกูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยชิบหายละชิบหายละ ซ้ายเราแพ้อ่ะ เรายังไงอ่ะเราควรยังไงอ่ะ อ่าเราเปิดก่อน โอ้ย เออ เออ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ sorry เออ เออ ซ้ายชนะ โอ้ยช่วยเขาอีก โอ้เฮ้ย อ้าว อ้าว เกมไวเปล่า เอาเกมไวเปล่าพี่ชาย เกมไวเปล่าอ๋อแต่แปลกแล้วพี่ชาย เอาเกมไวเปล่า เอาเกมไวเปล่า โอ้โหโหนี่มันลิดเดย์ของเซียโบแปดปะเนี่ย โห นี่ขนาดใส่ผิดเนี่ย นี่ขนาดใส่โอดินกับแบ <laughs> มเตอร์เนี่ย นี่นี่โค้ชใส่ผิดเลยนะ นี่นี่คือการใส่ที่ผิดพลาดที่สุดอะ เออ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสี่นาทีเด็กโบที่สุดเร็ว จบโคตรเร็ว โอ้โห จบโคตรไว โอ้